มึงหายยังนี่
ฮะหายแล้ว
แล้วมึงลงมาตรวจได้ ตรวจเรา สุดท้าย
ข่อยไม่มีไอหรอกมันแค่คันๆนิด
เนี่ย
ๆกับตอนดึกๆก็เวลาเปิดแอร์มันจะตัวร้อนหน่อยๆแต่ถ้าเปิดพัดลมก็ไม่ตัวร้อนนะ
อืม
มันก็หายใจสะดวกอะถ้าไม่เปิดพัดลมแต่ถ้าเปิดแอร์หายใจไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ข่อยเป็นโรคแพ้แอร์
มึงก็ย้ายไปนอนห้องมึงเลยเหรอลูก
หึ ยายทำไม ห้องตัวเองรกจะตายยังไม่ได้เก็บเลย
ตัวเอง มึงก็เก็บซะบ้างสิ
ก็ว่าจะเก็บแหละ แต่เหนื่อยอยู่
แล้วปีใหม่หมดมันก็มา
มาก็เรื่องของมันให้มันนอนด้านล่างเอา
บอกคือแมวนี่
ก็บอกมันไง เดี๋ยวไปบอกมันก็ได้ แม่ก็นอนกับพ่อมันนอนด้านล่างเอา <coughs> ทำไปทำไป ไทยเล่นๆแล้วอันนั้นไม่ไหม้แล้วเหรอพ่อ หาหมูอ่ะ ไหม้ยัง <coughs> เขาก็กินยาอยู่ทุกวันนะไอ้เม็ดใหญ่ๆอ่ะ โอ้ไม่เกียมเลยอ่ะ <coughs> พ่อไม่พัดเส้นหมี่กินเหรอผัดซีอิ๊ว ฮะ
หือ
ไม่ผัดซีอิ๊วกิน เอาออกได้แล้วมั้งไม่แล้วอ่ะหมู
ยัง พอเปิดไฟเบาเห็นไหม
บอกเหรอเคยว่ายังแรงอยู่เลย ศุกร์เสาร์ เสาร์หน้าเหรอพ่อจะได้เตรียมตัวถูกเขายึดห้องเขาอยู่ นั่นน้ำพริกอะไรทำไมใส่หอมอ่ะ ปลาร้าเหรอ
อืม
ปลาร้าดิบ
สุก
เอาแบบข่อยกินได้บ้างได้ไหมเนี่ยแต่ละอย่าง ข่อยไม่กินดิบอ่ะ
อือ ใส่น้ำปลาร้านี่ก็ต้มแล้วนี่
เกียมเกียม เกียมเนอะเนอะ
ตอนจะออกค่อยเร่งไฟแต่น้ำมันออก
ไหนดูซิหน้าตา